สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ เอา คลิปนี้ก็เอารถเกี่ยวมาล้างในเนี่ยครับ น้ำคลองนะ ดูครับลูกน้อง มีแต่รุ่นนี้เลยครับ ได้พวกนี้วันอาทิตย์ครับมาช่วยล้าง นี่อีกคน
เขาไปแล้วตัวแป๊บนึง
นี่ครับ ได้พวกนี้แหละมาช่วยล้างครับ ปีที่แล้วจอร์ดกับแชมป์ครับ สองคน ล้างตรงนี้แหละ แต่ว่าล้างอยู่สองคนนะครับ ปีนี้ได้ล้างวันอาทิตย์ก็เด็กก็เลยมาเยอะหน่อย นี่ให้มันถูให้ครับ ผ้าคนละผืนก็ช่วยกันถูครับ ว้าว ดูครับ อาจจะวุ่นวายหน่อย ล้างแล้วก็เริ่มเห็นสีสันบ้างแล้วนะครับ โอ้ ลุยงานนี่มีแต่ขี้ดินขี้โคลนครับ เกาะเต็มเลย ปีนี้มีแต่นาน้ำครับ ไปตรงไหนก็เจอน้ำนะ ไม่ได้เห็นสีรถสักทีนะ เคลือบไปด้วยโคลนครับ เทรลเลอร์ยังไม่ได้ล้างครับ จะเอารถเกี่ยวให้จบก่อน นี่ครับ ช่วงล่างก็เริ่มดูได้แล้วครับ ไอ้แชมป์กำลังไล่ดินออกครับ ว่าไอ้สิงห์คะนองนา ถูจนด่างหมดแล้ว เอาเช็ดเร็ว เช็ด เช็ด โอ้ กินข้าวเสร็จพากันเล่นน้ำเฉยเลยไอ้พวกนี้ เออ กินข้าวเสร็จทำงานด้วย เช็ด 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 ช่วยกันเช็ดเร็ว ไอ้เลเลอ เฮ้ย เลเลอ นี่ เช็ดเช็ดนู่นผ้านู่นนะ นู่นนะนั่นถือไปแล้วนู่น แดงๆนี่นะ เอ้ยนี่ เอาเช็ดเร็ว เออช่วยกันเช็ดเร็ว จะได้สะอาดสะอาด แชมยังไม่เสร็จครับช่วงล่าง เอาให้สะอาดเลย อ๋อนี่ครับหลังจากที่ล้างเสร็จนะ ดูได้ไหม เสร็จจนมืดนะครับเมื่อวาน ล้างรถเกี่ยวเสร็จก็ล้างเทรลเลอร์ต่อ แล้วก็เอารถเกี่ยวขึ้นครับล้างอีกรอบ รถเกี่ยวขึ้นเทรลเลอร์ครับแล้วก็ล้างอีกรอบหนึ่งล้างบนรถ นี่ครับ นี่จะเอาลงครับ เอาลงตากแดดไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะเอาเทรลเลอร์ไปขนฟางต่อครับ เดี๋ยวจะให้เหยียบไว้บนไม้ก่อนนะครับ แจมตัดเทรลเลอร์ เจือบ ตี มันดิ่ง ลงจอดเรียบร้อยครับ เอาไม้มาหนุนรอไว้ครับ เนี่ย ดูครับ ล้างได้ดีไหม เดี๋ยวจะเอาเทรลเลอร์ไปขนฟางครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ